สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนมื้อนี้ฉายเดียวจ้ะพี่น้องจ้าเพจมิวสิกอ่าเพิ่นอยู่ตอบแชทตอบคอมเมนต์เด้อค่ะมื้อนี้ล่ะพากินพาพี่น้องมากินนี่แซลมอนเป็นเส้นนะพี่น้องตอนใหญ่ๆหนาๆยาวๆนะคะพี่น้องจ้าแล้วก็กุ้งนะคะ นี่สองอย่างนี้ล่ะดองด้วยซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วน้ำปลากวนเด้อค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะนะมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันแซ่บๆน้ำลายแตกฟงดงผักมื้อนี้เฮาก็จะมีเบบี้แครอทนะคะแล้วก็มีแตงกวามีอ่าเซเลอรี่มันว่าพี่น้องนั่นล่ะ อันบักขึ้นฉายยักษ์ อ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ของอีหล่าพากินเนี่ยพี่น้องจ้า อู้อุ้ยอย่าเหี้ยนะ นั่นนะ อู้ยพี่น้อง น้ำลายค่อยแตก หอมห่วยๆอยู่ มาจ้ะมา กระเทียมโทนนะคะ ต้องพร้อมเครื่องพี่น้องมันจะไปน้ำการอาดหลาด อันนี้เป็นกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งเด้อพี่น้องเด้อ กระปุกเล็กกระปุกใหญ่แล้วก็แบบเนื้อล้วนนะคะ อ่ะ เริ่มปฏิบัติการมาที่นี่ มาเด้อค่ะเด้อ โอ้ เอากุ้งก้อนนี่ล่ะ ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยพี่น้องจ้า นี่ แกะเปลือกกุ้งเอาจิ้ม พูดนะ อืม แซ่บ หอมแดงไง หัวหอม หอมขาว อืม อืม ป้าซื้อมาตัวหนึ่งพี่น้อง ก็ที่คอยเข้าปากคอยรู้มั้ล่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวยักษ์ โอ้ เอาสิเลยนะ ผุดโพ้ยหลี อืม อือหือ มันต้องยำพวกผักเครื่องเคียงไปนำกันพี่น้อง มันค่อยแซ่บ อื้อหือ อืม แซ่บค่ะ แซ่บสำหรับคนที่มักกินของสดนะคะพี่น้อง แต่ว่าพอเรามาดอง ซีอิ๊วดองน้ำปลากวนมันก็จะกินง่ายขึ้นนะคะ โอ้เบิ่งพี่น้องกรอบดีเด้เนี่ย มันสดไหมคะ อืม อืม สุดเข้มข้น เข้ากันให้ อืม เย็น แซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะ เข้มข้น น้ำมะนาวสดนะคะพี่น้อง โอ้ เอาละเด้อค่ะเด้อ คำใหญ่ตาสวด อื้อหือ อืม แซ่บค่ะ มาพี่น้อง ตัวเป็นไง อันนี้แหละเคยกินดูแล้วจ้ะ บักกุ้นชายเนี่ย ภาษาอังกฤษยังวะ เซเลรี่ลิลี่ยังนี่แหละจ้ะ รสชาติมันก็คือ บักขึ้นอันขึ้นฉายบ้านเฮาแหละพี่น้องแต่ว่ามัน มันบ่หืนปานใด อืม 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 เวลาเรากินของสดนะพี่น้องเนาะ กระเทียมโทนช่วยได้ดีมากเลยนะคะ ใหญ่เท่านี้เป็นตาเอาไปอั่นตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งแขนแอนแตนอยู่น้ำจิ้มซีฟู้ดข่อยก็เลย อืม อืม ทั้งยาวทั้งใหญ่ โอ้ ฉ่ำมากพี่น้อง อืม อืม เออ แซ่บจ้ะพี่น้อง เตรียมพร้อม มันลงไปพร้อมๆกัน อืม เอาเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขออิ่ม ไปต่อบ่รอด แซ่บจ้ะ แกมกับผักแกมกับกระเทียมโทนเข้ากันค่ะพี่น้องจ๋าเอาก็ให้จากกันไปด้วยค่ะพี่น้องจ๋า น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะนี่ เทมาแล้ว ในถ้วยนี้นะคะพี่น้องจ๋านี่ เป็นอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะใช้สำหรับจิ้มหรือใช้สำหรับอ่าทำเป็นยำก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าปรุงรสสำเร็จรูปเด้อพี่น้องเด้อใช้น้ำมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ใส่สารกันบูดเด้อพี่น้องเด้อ หอมเข้มข้นจ้ะเหนียว แล้วก็กระเทียมโทนนะคะนี่กระปุกใหญ่ ดองพร้อมกินเข้าเนื้อหวานพอดีนะคะพี่น้องจ๋าเป็นร้อยห้าสิบกรัมกระปุกละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งด้วยพี่น้องจ๋าแล้วก็กระเทียมโทนเหมือนกันนะคะกระปุกเล็กเม็ดใหญ่ขึ้นกันจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะแล้วก็เนื้อล้วนนะคะนี่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะราคาห้าสิบบาทด้วยพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดที่แบบว่าซื้อกระเทียมโทนเป็นแบบกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ไปแล้วไม่ต้องเอาขวดทิ้งไม่ต้องเอาน้ำทิ้งนะคะเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็ให้ซื้อแบบเนื้อล้วนนะคะไปแกะแล้วก็เทใส่ปิดฝาไว้ในตู้เย็นกินได้คือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าประหยัดแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งแพงนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ ทำจิ้มแบบไม่หลากินเลยจิ้มพวกของทะเลหรือเอาไปคลุกกับข้าวสวยกินกับอ่าหมูตุ๋นหมูสามชั้นนะคะหรือแคบหมูก็ได้เด้อพี่น้องกรอบแซ่บเด้อพี่น้องจ๋าแล้วก็สามารถเอาไปเป็นน้ำยำได้ด้วยนะคะพี่น้องวิธีการเฮ็ดนะคะพี่น้องเทเทเทน้ำจิ้มนะคะใส่ใส่ในถ้วยใส่ยังของพี่น้องแล้วแต่ละกะมะนาวนะคะหนึ่งเปียงด้วยพี่น้องบีบมะนาวใส่นะคะแล้วก็คนให้มันเข้ากันกินมันจะครุขึ้นนะพี่น้องมันจะหอมแล้วก็มันจะฟื้นฟูรสชาติเด้อได้เพิ่มมากขึ้นอีกร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องจ๋าเอาผู้ใดสนใจนะคะอยากจะลองกินกระเทียมโทนแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของอีหลาเมืองเนอร์กะทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อีหลาพากินไปแล้วสวัสดีจ้า